Imagine Thailand Movement ขอเชิญร่วมกันปิดประตูบานแรกสู่ยาเสพติด ร่วมสร้างพื้นที่สุขภาวะในชุมชน ในสังคม เพื่อเด็กและเยาวชนไทย ปฏิเสธไม่ได้ว่าบุหรี่คือประตูบานแรกที่นำพาเยาวชนให้ก้าวเข้าสู่โลกของยาเสพติด ยิ่งปัจจุบัน เยาวชนสามารถเข้าถึงทั้งบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าได้อย่างสะดวกและง่ายดายมากขึ้น ก็ยิ่งทำให้อนาคตของชาติมีความเสี่ยง และก่อเกิดปัญหาอื่นๆที่ซับซ้อนมากขึ้นตามมาอีกด้วย Imagine Thailand Movement ซึ่งมีความมุ่งมั่นที่จะสร้างสังคมสุขภาวะให้เกิดขึ้นในประเทศไทย ภายใต้การสนับสนุนของสสส จึงได้เชิญชวนให้คนไทยทุกภาคส่วนมาร่วมมือกันสร้างประเทศไทยที่ดีขึ้นกว่าเดิม ซึ่งฟังดูเหมือนเป็นเรื่องที่ยากและยิ่งใหญ่เกินที่จะทำได้ แต่เราเชื่อมั่นว่ามีความเป็นไปได้ ด้วยความเชี่ยวชาญในการสร้างความร่วมมือให้เกิดขึ้น โดยการใช้ห้องปฏิบัติการทางสังคมเป็นเครื่องมือในการเปิดพื้นที่สร้างสรรค์ทางสังคมให้ทุกภาคส่วนได้มาเข้าใจถึงปัญหาที่ซับซ้อน เป็นพื้นที่ปลอดภัยที่ทุกคนสามารถช่วยกันแสดงความคิดเห็น ตลอดจนได้เห็นเป้าหมายร่วมที่มีคุณค่า และนำมาสู่การร่วมมือกันทำงานเพื่อผลลัพธ์ที่ทุกคนต้องการ ดังเช่นความสำเร็จที่บ้านท่ามะพร้าว ตำบลคลองพล อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ ที่ผู้นำและคนในชุมชนมองเห็นความสำคัญของการมีสุขภาวะที่ดี โดยเฉพาะกับเยาวชนในหมู่บ้าน ด้วยการฟื้นฟูค่ายพัฒนาเยาวชน สร้างภูมิคุ้มกันปัจจัยเสี่ยง และพัฒนาความเป็นผู้นำให้เกิดขึ้น จากนั้นจึงขยายความร่วมมือเพื่อขับเคลื่อนให้ทั้งตำบลคลองพล เป็นตำบลสุขภาวะ ซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี ทั้งจากผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น กลุ่มอสม ผู้อำนวยการจากทุกโรงเรียนในตำบลคลองพล ผู้นำทางศาสนา และคนในชุมชน ซึ่งต่างก็มีความเห็นพ้องที่อยากจะขับเคลื่อนให้ตำบลคลองพล เป็นตำบลสุขภาวะต้นแบบ ผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมเกิดขึ้นอย่างมากมายในชุมชนตำบลคลองพล อาทิ การพัฒนา ควนแลเล ท่าเรือประมงของชุมชน ให้เป็นพื้นที่สุขภาวะที่ปลอดจากบุหรี่ ยาสูบ แอลกอฮอล์ และสารเสพติดทุกชนิด มีการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้คนในพื้นที่ได้ตระหนักรู้ถึงการมีอยู่ของพื้นที่สุขภาวะ การมีข้อตกลงร่วมกันของคนในชุมชน ที่ไม่ยอมให้มีปัจจัยเสี่ยงต่างๆ เข้ามาในพื้นที่ที่อากาศดีที่สุดในชุมชน
มีการจัดการพื้นที่ที่ดีขึ้นเช่น พื้นที่ตรงไหนที่งดสูบไม่สมควรสูบ งดไหนที่เป็นพื้นที่สุขภาวะที่ควรจะปลอดเรื่องนี้ไปเลย เช่น พื้นที่ควรแลเล พื้นที่มัสยิดแล้วก็โรงเรียน เรื่องแบบนี้เนี่ยปลอดถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยปลอดไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนจะตระหนักได้ว่าพื้นที่ไหนควรไม่ควรแล้วก็มันมีบางส่วนที่มีการลดละได้ รวมไปถึงการเลิกด้วยในส่วนของบุคคล
การพัฒนาแกนนำเยาวชนตำบลคลองพลที่ทางเทศบาลคลองพลพัฒนาเข้ามาร่วมขับเคลื่อน และจัดสรรงบประมาณในการทำค่ายเยาวชนทุกปี เพื่อให้เยาวชนจากทั้ง เก้า โรงเรียนในตำบลคลองพลมีความตระหนักรู้ในเรื่องของโทษภัยของบุหรี่และยาเสพติด ฝึกฝนให้เป็นผู้นำที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงชุมชนให้ดีขึ้น
มีความกล้าแสดงออกมากขึ้น ยอมรับข้อผิดพลาด พร้อมกับพร้อมปรับปรุงแก้ไข เพราะว่าถ้าเราไม่ยอมรับความผิดพลาด เราก็จะผิดพลาดอยู่เรื่อยๆค่ะ
ได้รู้ว่าเรามีคุณสมบัติอะไรบ้าง และเพื่อนเห็นคุณสมบัติอะไรในตัวเรา การเป็นผู้นำครับต้องเข้าอกเข้าใจผู้อื่น มุ่งมั่นตั้งใจ ขยันอดทน เสียสละครับ
สามัคคีกล้าแสดงออก เข้าอกเข้าใจผู้อื่น ถ้าเราเป็นผู้นำเราต้องเข้าใจเขาว่าเขาอยากได้อะไรถึงจะร่วมกันได้ค่ะ
ได้รู้โทษได้รู้ว่ายาเสพติดไม่ดีแล้วก็ พวกเราก็จะพยายามทำในสิ่งที่ดีให้กับโรงเรียนและชุมชนโดยการสร้างวิดีโอเพื่อต้านยาเสพติดและบุหรี่
โครงการเดินรณรงค์ต่อต้านควันบุหรี่มือสองค่ะ เตรียม โปสเตอร์ก่อนค่ะ แล้วก็เดินรณรงค์ในชุมชน
ถ้าเกิดเอาเงินไปซื้อบุหรี่ก็กลับว่าเงินเอาไปเผาไฟทิ้งเลยอะไรแบบนี้ครับ แล้วแต่ละวันซื้อวันละหนึ่งซองก็จะเสียไปประมาณหลายร้อยกว่าบาทแล้วครับ
จะไปบอกกับผู้ปกครองว่า ถ้าอยากอยู่กับผมไปนานๆก็ให้หยุดสูบได้แล้วเพราะมันเป็นอันตรายต่อร่างกายของเราครับ
เราก็ไปบอกผู้ปกครองอย่าทำอย่างนี้ หนูขอร้องอย่าทำแบบสูบบุหรี่มากเกิน พ่ออย่าดูดหมากแรงเดี๋ยวมันไม่ดี
ถ้าคุณพ่อรักหนูพ่อช่วยเลิกบุหรี่เพื่อหนูจะได้อยู่กับหนูไปนานๆนะคะ หนูเข้าใจนะคะว่ามันเลิกยากแต่พ่อลดลงนิดนึงก็ได้ค่ะ
นอกจากการจัดค่ายเยาวชนแล้ว ยังได้พาแกนนำเยาวชนและครูแต่ละโรงเรียนไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การจัดการปัญหายาเสพติดจากชุมชนโพเรียง เขตบางกอกน้อย และชุมชนกุดีขาว เขตธนบุรี
ผมนั่งดูเด็กผมเนี่ย เด็กนั้นอยู่โรงเรียนไหน เห็นเพชรเม็ดงามเลยตำบลคลองพนยังมีเพชรเม็ดงามอยู่เยอะในการที่จะเป็นแกนนำในการพัฒนาชุมชนให้เป็นพื้นที่สุขภาวะ
ปัจจุบันแต่ละโรงเรียนมีการทำโครงการเพื่อขับเคลื่อนและรณรงค์เรื่องโทษภัยของบุหรี่ให้กับนักเรียนในโรงเรียนและชุมชนโดยรอบ ล่าสุดในวันต่อต้านยาเสพติดโลกที่ผ่านมา เราได้เห็นแต่ละโรงเรียนต่างก็ช่วยกันขับเคลื่อนและรณรงค์อย่างเข้มแข็ง หลายโรงเรียนประกาศนโยบายให้เป็นโรงเรียนปลอดยาเสพติด การพัฒนาพื้นที่รกร้างของมูลนิธิตำบลคลองพลพัฒนาให้เป็นพื้นที่ฝึกซ้อมกีฬามวยที่นอกจากเป็นการลดแหล่งมั่วสุมในชุมชนได้แล้ว ยังเป็นการเปิดโอกาสให้น้องๆเยาวชนได้มาฝึกฝนการต่อยมวยและห่างไกลจากยาเสพติดได้อีกด้วย
เด็กๆนะตอนตอนเลิกเรียนนะส่วนมากเด็กจะไปเล่นเกม จะไปเที่ยวพอเห็นค่ายมวยตรงนั้นเด็กจะเข้ามายืนยืนที่ประตูมาถามว่าจะเข้าได้ไหมเมื่อก่อนไม่มีไม่มีรายได้แต่เด็กตอนนี้เด็กมีรายได้ช่วยเหลือตัวเองช่วยเหลือครอบครัวได้แล้วครับผม
ตอนแรกก็อยากลดน้ำหนัก แต่พอซ้อมไปเรื่อยๆก็ชอบ แล้วก็คิดว่ามันดี มันไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดครับ
มีการร่วมมือกับอสมหมู่บ้านทำวิจัยชุมชนเพื่อสำรวจสถานการณ์ปัจจัยเสี่ยงในชุมชนซึ่งก็ทำให้กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนในพื้นที่เกิดความตระหนักรู้ถึงโทษภัยของปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพต่างๆมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ผู้นำทางศาสนาอิสลามในตำบลคลองพลไม่ว่าจะเป็นโต๊ะอิหม่าม คอเต็บหรือบิลันมีความเห็นร่วมกันว่าผู้นำทางศาสนาจะต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาสูบและยาเสพติดทุกชนิดโดยเด็ดขาดเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิตให้กับเยาวชนและคนในชุมชน เป็นพลังบริสุทธิ์ที่นำพาให้คนในชุมชนห่างไกลจากปัจจัยเสี่ยง โดยในทุกวันศุกร์ที่มีการเทศน์คุตบะห์ก็จะมีการสอดแทรกเรื่องของสุขภาวะโดยพูดถึงการสูบยาและยาเสพติดเป็นบาปที่ไม่ควรทำ ทั้งนี้ในช่วงถือศีลอดในเดือนรอมฎอนก็มีการชักชวนให้ลดละเลิกยาสูบให้ได้ตลอดทั้ง สามสิบ วันจนทำให้หลายๆคนในชุมชนสามารถเลิกสูบยาได้อย่างเด็ดขาด
บุหรี่นี้ก็เป็นตัวเปิดทางนะ ในการที่ไปสู่ เรื่องของยาเสพติดคณะกรรมการมัสยิดได้มีการอบรมเป็นประจำสัปดาห์หนึ่งเราก็ได้พูดคุยกันในวันศุกร์ในเรื่องยาเสพติด พยายามบอกกล่าวเรื่องการมีภัยกับตัวเราเองและก็เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีกับลูกหลานของเรา
คนทำงานทะเล มันติดบุหรี่สองสามปีก่อนคุณมาแบบนี้ที่งานมัสยิด แต่เห็นในควันบุหรี่
นี่ไม่เห็นเลย
น้อยน้อยมากครับมีก็ไม่กี่คน
เด็กเมื่อก่อน นะหนึ่งก็ดูใบจากอะไรกันนะก็เดี๋ยวนี้ น้อยไม่เห็นนะ
วันนี้ทุกองคาพยพในชุมชนตำบลคลองพล ได้ร่วมมือกันขับเคลื่อนให้ตำบลคลองพลเป็นตำบลสุขภาวะเป็นพื้นที่ปลอดจากปัจจัยเสี่ยงทุกภาคส่วนช่วยกันปิดประตูบานแรกที่จะนำพาให้เยาวชนเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและปัจจัยเสี่ยงอื่นๆที่เข้ามาทำร้ายทำลายเยาวชนและคนในชุมชน
ตามผลการวิจัยมันออกมาว่ายาสูบมันคือประตูบานแรก ของยาเสพติด นะครับ เราพบว่าคนที่ไม่สูบยาเนี่ยก็จะไม่แทบไม่ได้มีวงจรชีวิตที่จะยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลยเราสามารถใช้พื้นที่นี้เป็นต้นแบบในการสกัดกั้นยาสูบเพื่อให้มันส่งผลไปสู่สิ่งเสพติดอื่นๆได้เนี่ย มันก็จะเป็น คลองพนโมเดลขึ้นมา ซึ่งมันน่าสนใจที่จะเอาไปประยุกต์ใช้กับชุมชนภาคใต้อื่นๆ
การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นแล้วว่าผู้นำในพื้นที่เนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็เปิดโอกาส รู้ว่าตัวเองเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าต้องการการสนับสนุนจากเด็กๆมากยิ่งขึ้น และขณะเดียวกันแนวคิดของเด็กๆหลายๆคนเนี่ยผู้ใหญ่ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ นะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการที่ทำอย่างไรให้สังคมตนเองให้ชุมชนของตนเองเนี่ยมีสุขภาวะมากขึ้นทุกคนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและโดยเฉพาะยิ่งปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพลดลงเพื่อทุกๆคนอย่างแท้จริง
ขอขอบคุณทุกพลังความร่วมมือและพลังแห่งศรัทธา ที่ทำให้ตำบลคลองพนเป็นตำบลที่น่าอยู่ที่สุดตำบลหนึ่งของเมืองไทย